เอาผมได้ hyper ลีโอนาร์ด item ชดเชยได้ hyper แล้วก็กบ ultra ด้วยนะผม อ่า เดี๋ยวผมน่าจะไปโพสต์ลงที่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการเปิดตู้กาชา แปดจุดห้า ปีนะผมอ่ะซึ่ง ไอ ดี ป้ายม่วงของผมต้องการตัวเสริมทีมอย่างเช่นดุริยางค์จระเข้หรือว่าช้างน้อยแอลลี่นะผมอ่ะมาดูกันว่า ไอ ดี ป้ายม่วงของผมจะได้อย่างที่หวังไหมนะผมผมก็จะเปิดทุกๆ ไอ ดี ของผมนะผมอ่ะก็ทีแรกผมกะว่าจะมาเปิดเป็นร้อยกว่าใบนะผมแต่ ผมไปเปิดเล่นๆก่อนนะผมอ่ะหลายตั๋วเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาตู้ แปดจุดห้า ปีนะผมอ่ะยี่สิบการ์ดนะผมอ่ะตัวที่ผมอยากได้ก็ มีทางด้านของจระเข้กับ ตัวของดุริยางค์แค่นั้นนะผมอ่ะตัวอื่นก็มาได้นะผมอ่ะ สิบตั๋วมาดูกันว่ามันจะมาไหมนะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วง ไอ ดี ป้ายม่วงนะผมอ่ะตอนนี้ก็ต้องการตัวเสริมทีมมากๆนะผมเพราะว่า ในทีมตอนนี้ก็มีตัว damage หลักแล้วต้องการตัวเสริมมาไหม โอ้โหเป็น ตัวของบริการสมชายนะผมตัวนี้ก็ ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมตัวนี้เอาไปย่อยทิ้งได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันต่อที่ตัวถัดไปกันเลยนะผม โอ้โหเป็น มูลนักรบพเนจรนะผมตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในด่านวิ่งได้นะผมเพราะว่าเป็นตัว buff วิ่งที่ ค่อนข้างที่โอเคพอสมควรนะผมอ่ะจากกันต่อโอ้โหมูลผู้บัญชาการเคยเก่งมาก่อนนะผมอ่ะยุคนั้นเก่ง น่าจะเป็นยุคก่อนหน้าของเสือขาวนะผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่เก่งมากๆเลยนะผมโอ้โหเป็นดาวอมยิ้มตัวนี้ แนะนำว่า ใครจะเก็บก็ได้นะผมแต่ส่วนตัวผมจะเอาไปย่อยทำเป็นคิดตันนะผมมาโอ้โหบาบาเลสต้าตัวนี้ก็ยังใช้งานดีอยู่นะผมอ่ะสำหรับดีเงินก็ยังใช้งานถูกๆไทยๆได้อยู่โอ้โหเจมนักเวทในตำนาน ตัวนี้ได้ร่าง ultra ด้วยนะผมตัวนี้สามารถทำทีลอยได้แล้วก็เป็นตัวที่เล่นด่าน อ่า เล่นด่านอะไร เล่นกิลนะผมอ่ะตี guild raid หรือว่าบอส raid นะครับผมอ่ะก็ค่อนข้างที่หนักพอสมควรนะผมสำหรับ ตัวของเจมนักเวทนะผมอ่ะ น่าจะหมดแล้วล่ะนะผมสำหรับสิบการ์ดแรกก็ได้ประมาณนี้นะผมอ่ะก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่สิบการ์ดว่าเราจะได้ไหมสำหรับดุริยางค์กับจระเข้ ผมก็หวังอยู่นะผมว่าไอดีนี้ต้องต้องได้นะผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัวอื่นมาก็ดีโอ้โห ตัวนี้ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะผมว่ามันคล้ายกับตัวของโอลิเวอร์มากๆนะผมอ่ะบางทีผมเปิดได้คือผมแบบเผลอคิดไปถึงโอลิเวอร์เลยนะครับผมอ่ะก็จัดกันต่อโอ้โหแดเนียลตัวนี้เอาไปย่อยทิ้งเลยนะผมใช้งานไม่ดีแล้วนะผมมา ตัวของฮันนะผมตัวนี้ใช้งานดีมากๆนะผมสำหรับลีกเพชรก็ยังเห็นบางทีมใช้อยู่นะผมสำหรับตัวของฮันถ้าใจรักจริงๆก็ปั้นมาได้นะผมแต่ไม่แนะนำให้ปั้น max นะผมอ่ะเก็บร่าง ultra และเอาไปเล่นดีกว่านะผมเล่นได้เกือบทุกโหมดเลยนะผมสำหรับของตัวฮันโอ้โห ตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากฮันเลยนะผมอ่ะแต่ข้อเสียอยู่ที่ความเปราะบางนะผมของตัวของสตีฟก็ยังใช้งานได้ทุกโหมดเหมือนเดิมนะผมจากกันต่อโอ้โหตัวของไซมอนตัวนี้ถ้าเอาจริงๆนะผมย่อยทิ้งไปเลยนะผมตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะผมถึงจะมี stun นะผมแต่มันใช้ไม่ได้นะผม โอ้โหเป็นบาวนักผจญภัยตัวนี้ไม่ต่างอะไรกับไซมอนเลยนะผมอ่ะแนะนำให้ย่อยทิ้งก็ย่อยได้เลยนะผม โอ้โหหมดแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงไม่ได้ตัวเสริมทีมอะไรเลยมาสักตัวเลยนะผมอ่ะ ก็ตอนนี้ทีมภาคพื้นก็ค่อนข้างที่แข็งพอสมควรแล้วนะผมบวกกับเกียร์ที่มีค่อนข้างที่แน่นนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาต่อกันที่ทางด้านของ ไอ ดี Alice เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี อื่นๆผมก็จะสุ่มเหมือนกันนะผมมามาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรนะผมสำหรับตู้กาชานี้ตู้กาชา แปดจุดห้า ปีสำหรับ ไอ ดี Alice ก็ต้องการตัวเสริมนะผมหรือว่าตัวของโกบินก็ยังได้นะผมมาจัดกันหน่อยนะผมเพราะว่าตอนนี้ใช้ทางด้านของ ตัวของเอ็ดเวิร์ดบินก็ยังใช้งานดีอยู่นะผมแต่มันติดปัญหาตรงที่มันตีป้อมเบาไปหน่อยนะผมผมอยากเปลี่ยนตัวบินบ้างนะผมมา จัดให้ผมหน่อยได้ไหม โอ้โหเป็นบาวโตคัตสึนะผมตัวนี้เคยเก่งมาก่อนใน สมัยก่อนนะผมแต่ตอนนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมแนะนำให้ย่อยทิ้งได้เลยนะผมเป็นตัว buff พื้นที่ค่อนข้างที่แคบเลยนะผมมา สำหรับโคนี่บิดลูกโป่งนะผมตัวนี้ใช้ในด่านได้อยู่นะผมแล้วก็ เคยเก่งเหมือนกันนะผมตัวนี้ก็เก่งใน อีเวนต์ถ้าจะไม่ผิดน่าจะครบรอบ สักปีหนึ่งนะผมตัวนี้ก็มากับตัวตัวตลกเลยนะผมอ่ะเป็นคู่เก่งของ เดือนก็ยังได้นะผมอ่ะก็เป็นตัวแจกในสมัยก่อนด้วยจัดมาตัวโอ้โหจัดมาหน่อยก็ได้บาวมอเตอร์โบ๊ทนะผมตัวนี้อ่าทำทีร้อยได้เหมือนกันนะผมอ่าสำหรับบาวมอเตอร์โบ๊ทแต่ค่อนข้างที่เก็บยากพอสมควรผมใครที่อยากเก็บก็เก็บกันได้นะผมอ่ะสำหรับตัวนี้ถ้าใครไม่อยากเก็บจริงๆย่อยทิ้งเอาคิตตันไปแลกกบน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะผมมาจัดกันต่อสำหรับ โคนี่ไดโนเสาร์นะผมเป็นตัว combo ทางตัวหนืดนะผมอ่ะถามว่าใช้งานได้ไหมนะผมแต่ก่อนใช้งานดีนะผมแต่ปัจจุบัน อ่ามีตัวเก่งๆเยอะนะผมอ่ะก็เลยมาแทนที่ตำแหน่งของมันไป ได้หมดแล้วนะผมก็เลยไม่มีที่ว่างให้มันได้เล่นนะผมอ่ะแต่ก็ต่อโอ้โหก๊อปปี้วางแบบนี้ อะไรครับเนี่ยได้ไดโนเสาร์สองตัวเลยนะผมคือผมอธิบายแบบเต็มๆปุ๊บคือให้ผมสองตัวเลยเหรอโอ้โหมูนชุดฟ้านะผมสำหรับตัวนี้เอาไปเล่นทางด้านของสเตทวิ่งได้นะผมตัวนี้ก็ยังใช้งานดีนะผมตีป้อมค่อนข้างที่รุนแรงเลยนะผมมา โอ้โหหมดแล้วได้ไดโนเสาร์สองตัวอันนี้คือจุกมากเลยนะผมสำหรับตู้นี้ ถ้าได้ทหารยามไหมก็คือผมแบบสุดๆเลยนะผมสำหรับตู้นี้ ถามว่า rate drop ตัวที่ใช้งานดีออกเยอะไหม อ่าสำหรับผมก็ออกเยอะนะผมแต่ทุกปีมันจะมีสองตู้นะครับผมสำหรับตู้ของ แปดจุดห้า ปีอ่าสำหรับแซลลี่อ่ายุคหินนะผมตัวนี้ใช้งานดีสามารถเล่น stage ยากได้อยู่นะผมณปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะผมก็ แต่อ่าทางตัวเกมนะผมได้ทำการปรับ rate ให้มันเล่นค่อนข้างที่ง่ายแล้วนะผมสำหรับ stage หลักด่าน hard นะผมอ่ะก็เลยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่แล้วนะผมสำหรับยุคหินถ้าไม่ใช้ก็เอาไปย่อยได้นะผมตัวนี้เคยเป็นจัตุรเทพแซลลี่สามตัวนะผมอ่ะเคยอยู่บน top ตำนานนะผมก็จะมีดารุมะตัวของแซลลี่ตัวนี้แล้วก็ดาวินชีนะผมสามตัวนี้อยู่บนลีกตำนานมาก่อนนะผมแล้วก็เป็นสามตัวที่ใช้กันแบบยาวนานมากๆนะผมมา มาจัดกันเลยนะผมโอ้โหจัดกันต่อได้ทำทางด้านของเจมติดปีกนะผมเจมตัวนี้เจมรู้สึกตัวนี้ถามว่าใช้งานดีไหมผมว่าเอาไปย่อยทิ้งน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะผม skill มันไม่ดีแล้วนะผมมา สำหรับอ่างอาบน้ำก็พูดมาหลายคลิปมากผมตัวนี้เป็นตัวเก่าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะผมตั้งแต่ยุคซีซั่นสองนะผมตัวนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมมา โอ้โหต้นหนฮันก็อย่างที่พูดไปนะผมตัวนี้เล่นได้เกือบทุกโหมดเลยนะผมอ่ะก็ใครที่อยากเก็บหรือว่าใครที่ไม่อยากเก็บก็ไปย่อยได้นะผมมาจัดกันต่ออ่าสำหรับ เทพี อ่าฮิเมะนะผมตัวนี้ถ้าเป็นผมนะผมถ้าผมเล่น ไอ ดี ใหม่ทุกๆ ไอ ดี ของผมผมจะใช้นะผมอ่ะเนื่องจากอะไรมันเป็นตัวอมตะนะผมผมเอาแค่อมตะเฉยๆนะผมอ่ะ มันจะเล่นได้ถึงลีกเงินนะผมส่วนตัวผมเล่นแค่ลีกเงินแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของดุริยางนะผมถ้าเปิดได้ถ้าเปิดไม่ได้ก็ยังใช้มันนะผมอ่ะเกียร์ที่ผมติดให้ก็จะเป็นไม้คทารองเท้าแล้วก็กระเป๋านะผมเพราะว่าตัวของมันเปราะบางนะผมเน้นปล่อยตัวแล้วเอามา buff ทีมน่าจะดีที่สุดแล้วนะผมมา โอ้โหผมพูดว่ามันดีก็ก๊อปปี้วางอีกแล้วนะผมโอ้โหเหมือนตะกี้เลยนะผมทำไมถึงทำแบบนี้โอ้โหก๊อปปี้วางมาส่งตาติดนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้มันเป็นอะไรกับการก๊อปปี้วางมากๆนะผมอ่ะสำหรับ ไอ ดี Alice ก็ เอาคร่าวๆคือไม่ได้ตัวเสริมทีมนะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันที่ ไอ ดี ถัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมผมไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรเข้ามานะผมอ่ะ ตัวเกมได้ชดเชยอุลตร้าลีโอนาร์ด แปดดาวหนึ่งชิ้นนะผมอ่ะก็น่าจะเป็นทางด้านของกบฟ้านะผมอ่ะนี่ก็เป็นตั๋วกาชาจากการเล่น stage อ่าไม่ใช่นะผมเป็นกิจกรรมเล่น stage ถูกต้องแล้วนะผมอ่ะผมก็พูดอะไรผมผมไม่รู้นะผมก็ เอาผมได้ hyper ลีโอนาร์ด item ชดเชยได้ hyper แล้วก็กบ ultra ด้วยนะผม อ่าเดี๋ยวผมน่าจะไปโพสต์ลงที่ อ่าของผมนะผมเพจชุมชนของผมนะผมสามารถไปติดตามกันได้ผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกาชาเพื่อหาตัวเสริมทีมสำหรับ ไอ ดี ของ อ่า ไอ ดี ของเอลซ่ากันเลยนะผมอ่ะเพราะว่า ไอ ดี นี้ก็มีตัวเสริมทีม เยอะพอสมควรแต่ก็อยากได้เหมือนกัน ไอ ดี นี้มีสามสิบตัวนะผมมามาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะผมสำหรับ ไอ ดี ของ เอลซ่านะผมมาลุ้นกันเลยนะผม ตัวแรกจะได้อะไรนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ต้องการตัวของ ตัวของแอลลี่ก็ได้นะผมเพราะว่ามีแล้วต้องอยากได้อีกโอ้โห King Type F Word นะผมตัวนี้ใช้ไม่ค่อยดีแล้วนะผมอ่ะแล้วก็ถึง skill จะข้ามหลังแต่ก็ใช้ไม่ดีแล้วตัวถัดไป โอ้โหมือมูนวอล์กอ่ามูนวอล์กอะไรของผมล่ะมืออ่ามืออีกแล้วนะผมอ่ะสำหรับมูนตัวนี้นะผมอ่ะก็เป็น ตัวตัดแร่นะผมอ่ะสามารถใช้งานได้แล้วก็ใช้ยันลีก master ได้เลยนะผมเพราะว่าตัวของมันถ้าไม่เน้น damage ก็เอาไปยืนถึกได้อยู่นะผมอ่ะแล้วก็มีความสามารถตัดแร่ด้วยอ่ะก็ดีนะครับผมอ่ะ สำหรับเจโมซาใช้งานไม่ดีแล้วนะผมแนะนำให้ย่อยทิ้งเลยนะผมตัวนี้มาโอ้โหสำหรับโคนี่โคนี่กองเชียร์นะผมตัวนี้เคยเก่งมาก่อนมากๆเลยนะผมเป็นตัวทาง combo ตัวหนืดนะผมอ่ะแต่ตอนนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมจัดกันต่อโอ้โหไทเกอร์นักชิมนะผมตัวนี้เป็น กลุ่มตัว ranger ที่ใช้แร่ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ damage skill อะไรก็ใช้งานไม่ดีเลยนะผมอ่ะ โอ้โห แซลลี่ตัวนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมอ่ะก็ เอาไปเล่นโหมดอื่นๆได้อยู่นะผมนอกเหนือจากโหมด พี วี พี โอ้โหหมดแล้วเดี๋ยวมาต่อกันอีกสิบการ์ดผมว่าเราจะได้ตัว ranger ที่เราต้องการไหมนะผมอ่ะตะกี้ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม ชดเชยทางด้านอะไรมานะผมแต่ได้กบ ultra แล้วก็กบ hyper อย่างละตัวผมก็ว่าน่าจะคุ้มนะผม โอ้โห น่าจะคุ้มพอสมควรสำหรับ ตัวโคลาโบ ไม่ใช่ตัวโคลาโบนะผมอ่ะน่าจะคุ้มสำหรับ ไอ ดี ของผมนะผมอ่ะกบใครที่จะเอาไปปั้นอะไรก็ปั้นได้นะผมโอ้โหมิโก้ ตัวนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมมา โอ้โหพิโก้ตัวนี้แนะนำว่าเก็บไว้ก่อนก็น่าจะดีนะผมตัวนี้ใช้งานได้ ในกิวอนะผมอ่ะใช้งานค่อนข้างที่ดีเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอมาเคลียร์ประเด็นทางด้านของกบก่อนนะผมผมว่าน่าจะแจกชดเชยสำหรับอ่าทุกคนเลยนะผมอ่ะไม่ใช่บาง ไอ ดี นะผมผมว่าน่าจะแจกทุกคนเลยนะผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าหลายๆ ไอ ดี ดูนะผมว่ามันจะได้ทุก ไอ ดี ไหมนะผมมา โอ้โหได้ดูดียางนะผม เฮ้ย ไอ ดี นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดยังไม่มีดูดียางเลยนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมถ้า โอ้โหได้แบบนี้ก็ดีนะผมสำหรับดูดียางก็ยังใช้งานดีนะผมอ่ะลีกตำนานบางทีมก็ยังใช้อยู่นะผมสำหรับตัวนี้โอ้โหสำหรับโพทีตัวนี้ย่อยทิ้งได้เลยนะผมตัวนี้ใช้งานไม่ดีแล้ว ไซมอนก็เหมือนที่ผมพูดไว้เลยนะผมตัวนี้ถ้าจะเก็บก็เก็บได้แต่ผมแนะนำให้ไปย่อยเอาคิตันดีกว่าโอ้โห ตัวนี้ตะกี้ออกเบิ้ลนะผมสำหรับ ไอ ดี ของแอลิสนะผมอ่ะก็ใช้งานดีนะผมแต่ ไม่ถึงขั้นแบบเทพมากนะผมอ่ะหมดแล้วนะผมสำหรับรอบนี้ได้ดูยางนะผมก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ ไอ ดี ของเอลซ่านะผม ก็อินเทอร์เน็ตผมติดปัญหาอะไรไม่รู้นะผมตอนนี้คือหมุนติ้วๆเลยนะผมอ่ะ มาจัดกันต่อนะผมสิบการ์ดสำหรับ ไอ ดี ของเอลซ่ามาไหมโอ้โห แดเนียลตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะผมตัวนี้ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมอ่ะจากกันต่อไซมอนก็เหมือนตะกี้เลยนะผมย่อยทิ้งได้เลยนะผมโอ้โหมูนเวิร์กฟอร์มโฮมมาอีกแล้วนะผมอ่ะถ้าได้เยอะๆเดี๋ยวผมมาปั้นเอารูบี้ดีกว่านะผมสำหรับตัวนี้จัดกันต่อสำหรับอ่างอาบน้ำก็เหมือนที่ผมพูดไว้นะผมเคยเก่งมาแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่เก่งแล้วนะผมมา โอ้โห ตะกี้ก็เพิ่งได้ร่างธรรมดาไปตอนนี้ให้ร่าง ultra ผมเลยนะผมนะสำหรับ ไอ ดี นี้ผมเคยใช้มาก่อนนะผมสำหรับทางด้านของ ไอ ดี เอลซ่าพอขึ้นถึงลีกทองปุ๊บผมก็เปลี่ยนเรนเจอร์เลยนะผมมามูนชุดฟ้าก็เล่นด่านทางด้านของ stage วิ่งได้นะผมนะเก็บไปเล่นกันได้นะผมโอ้โหหมดแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ น่าจะไม่มีดุริยางค์นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้อ่าผมก็น่าจะมาปั้นดุริยางค์นะผมก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี โทวาเซซึนะแล้วนะผมอ่ะซึ่งไอเทมชดเชยที่ จี เอ็ม ได้แจกมานะผมมันแจกทุก ไอ ดี จริงๆนะผมก็เดี๋ยวผมน่าจะไปโพสต์ลงที่เพจของผมนะผมว่าเขาแจกกบนะผมมา เดี๋ยวก็ น่าจะได้ลุ้นกันนะผมอ่ะก็แจกทางด้านของกบ hyper หนึ่งตัวแล้วก็เลียวนาร์ด ultra หนึ่งตัวนะผมใครที่ยังปั้นเรนเจอร์ไม่ max หรือว่า ยังหากบ hyper อยู่นะผมตอนนี้คือแจกหนักมากนะผมสำหรับเดือนนี้ได้ภารกิจหนึ่งตัวได้จากที่แจกเมื่อกี้หนึ่งตัวแล้วก็ตาราง login อีกหนึ่งตัวนะผมผมว่าเดือนนี้แจกค่อนข้างที่หนักมากนะผมสำหรับเดือนนี้ได้กบ hyper ตั้ง อ่าถ้านับหอคอยอีกก็ประมาณห้าตัวนะผมที่อัปเดตเข้ามาภายในเดือนนี้นะผมอ่ะถ้ารวมอ่าทางด้านของกิลอีกก็เป็นหกตัวนะผมอ่ะ ใครที่เติมพาร์ทหรือว่าเติมแพ็คอื่นๆก็เดือนนี้ได้เป็นสิบตัวเลยนะผมถ้าไม่สุ่มกาชาก็แบบว่าโอ้สำหรับสายฟรีผมก็ว่าให้หนักพอสมควรนะผมมามาลุ้นกันว่า ไอ ดี นี้จะได้ไหมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมต้องการ ตัวของช้างน้อยเอลลี่ดุริยางจระเข้เอามาเพิ่มนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังปั้นมันไม่ max เลยนะผมก็อยากได้ตัวเสริมแบบนี้เข้ามาอีกโอ้โหได้ฮันนะผมอ่ะฮันก็ใช้ได้ในทุกโหมดนะผมแต่ผมก็ย้ำว่ามันก็ไม่ถึงกับเก่งมากนะผมแต่มันก็ใช้ได้ทุกโหมดโอ้โหสำหรับแอลิสนะผมตัวนี้เคยเป็นสามเทพของเทพกรีกนะผมอ่ะก็เคยเก่งแต่ก่อนเหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วโอ้โหสำหรับโคนี่อ่าวันหยุดฤดูร้อนนะผมตัวนี้เก่งมากๆในสมัยแต่ก่อนเพราะว่ามันสร้างไอตัวของตุ๊กตาทรายนะผมอ่ะตัวนั้นกันพายุได้ด้วยค่อนข้างที่เกรียนมากนะผมตัวนี้แต่สมัยนี้มันเปราะบางมากๆแล้วนะผมใช้งานไม่ดีแล้วนะผมมา โอ้โหตัวนี้ตะกี้ ไอ ดี ป้ายม่วงของผมได้เบิ้ลนะผมก็ ผมยังแอบเสียใจอยู่นะผมตอนนี้ให้ร่าง ultra สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้ใช้นะผมสำหรับ คิปโปตัวนี้นะผมมา โอ้โหเจสสิก้าคาร์บอยตัวนี้เป็นตัว buff วิ่งใน stage วิ่งได้นะผมใครที่อยากใช้ก็สามารถเก็บไป ปั้นได้นะผมมาโอ้โหแอลิสเบิลนะผมก็ตะกี้พูดไปแล้วนะผมโอ้โหหมดทำไม ไอ ดี ลองๆผมชอบได้เบิ้ลนะผมอ่ะมีเบิ้ลไหมสักหกตัวนะผมอ่ะใครที่ได้เบิ้ลมากกว่านี้สามารถคอมเมนต์มาขิงกันได้นะผมว่าได้เบิ้ลไปกี่ตัวนะผมอ่ะสูงสุดของผมตอนนี้ได้แค่สามตัวนะผมก็ มา โอ้โหไดโนเสาร์ตะกี้ได้ร่างอันต้าไปให้ให้ร่างธรรมดาผมมาอีก มา สำหรับมูลตัวนี้สามารถปั้น max เป็น พี ร้อยได้นะผมอ่ะตัวนี้ก็แนะนำให้ปั้นอยู่พอสมควรนะผมซึ่งเป็นตัวกันบินได้ด้วยนะผมตัวนี้สำหรับ ไอ ดี ไหนที่ยังไม่มีตัวกันบินหรือว่าเปิดไม่ได้จริงๆก็สามารถใช้งานตัวนี้แทนได้นะผมแต่ ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเปิดได้กันแหละนะผมสำหรับทางด้านของตัวของมาร์คลุกนะผมมา โอ้โหได้ไดโนเสาร์อีกตัวแล้วนะผมเบิ้ลตัวที่สองนะผมถ้ามันมาอีกตัวคือแบบสุดที่สุดแล้วนะผมมาโอ้โหตะกี้แก๊งไดโนเสาร์อันนี้ผมสุ่มได้แก๊งไดโนเสาร์ชัดๆเลยนะผมได้บาวซอรัสมานะผมตัวนี้ถึง skill จะดูดีนะผมแต่มันใช้งานไม่ดีนะผมมา โอ้โหได้อีกนะผมเรือยูนิคอร์นก็เคยเก่งมาสมัยแต่ก่อนนะผมเป็นยุคอัดป้อมนั่นเองนะผมอ่ะพอพ้นยุคอัดป้อมมาก็ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมสามารถเก็บไปทำพีร้อยได้อยู่นะผมสำหรับตัวนี้ โอ้โหสำหรับตัวของมาบาวอ่ามูลมายากลนะผมตัวนี้ ใช้งานไม่ดีนะผมอ่ะ ก็เอาไปเล่นด่านวิ่งได้อยู่พอสมควรนะผมมา หมดแล้วนะผมรอบนี้ได้แก๊งไดโนเสาร์เลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมก็ได้ ตัวเสริมทีมไหมก็ไม่เชิงนะผมอ่ะก็ ก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างที่โอเคพอสมควรแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวข่าวสารอะไรก็ไปติดตามมาที่เพจชุมชนได้นะผมเดี๋ยวผม จะโพสต์ไว้ให้นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ